คุณโบครับคุณอยู่กับคุณกติกจนถึงตอนไหนครับ
เอาเป็นว่าโบโบอยู่กับเขาแล้วกันค่ะจนเขาให้การเสร็จ
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
หลังจากนั้นไม่ได้คุยกับเขา
รู้สึกยังไงหลังจากคุณกติกให้การครับ
บอกตามตรงว่ารู้สึกเสียใจ
โกรธไหมฮะ
ก็มีความโกรธ
แล้วคิดว่ายังกลับมาคุยกันได้ไหมครับ
โบคิดว่าถ้าเขากลับใจ และเขาเลิกที่จะ พูดในสิ่งที่เขารู้จริงๆเราก็จะมาช่วยกัน
แล้วตอนแรกเนี่ยที่เขาติดต่อมาขอโทษเราเนี่ยคุณโบตอบเขาไปว่าอะไรฮะ
กติก The truth will set you free สัจจะจะทำให้คุณเป็นไทยคุณจะเป็น ความจริงของคุณเท่านั้นน่ะที่จะปกป้องคุณได้เขาก็ส่งรูปร้องไห้กลับมาแค่นั้น
แล้วที่มีแชทออกมาว่าคุณพยายามบอกให้คุณกติกเนี่ยไม่บอกสื่อว่าตกเรือเพราะปัสสาวะเนี่ยมันยังไงครับ
กติก ได้โทรศัพท์บอกโบ ถึงข้อมูลว่าตัวเขาไม่ได้เป็นคนเห็นเหตุการณ์ แต่เป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์
ครับ
โบจึงบอกเขาไปว่าแล้วทำไมเราถึงต้องพูดว่า ไปฉี่ล่ะ
ก็คือคุณกติกเนี่ยไม่ได้เห็นแล้วจะไปพูดแบบนั้นได้ยังไงถูกไหมฮะ
โบก็ต้องพูดความจริงในสิ่งที่เขาเห็นเท่านั้นนั่นหมายถึง ก็ลื่นหล่นลงไปคือเขาไม่เห็นนะก็คือตกเรือไปอย่างที่เขาเขาควรที่จะพูด
แล้วที่มีคนไปออกรายการโหนกระแสแล้วบอกว่าคุณโบเนี่ยพยายามจะไม่ให้พูดความจริงแต่พวกเขาเนี่ยเลือกที่จะพูดความจริงคุณโบคิดยังไงครับ
โบถามหน่อยนะคะ คุณเห็นเหตุการณ์จริงๆว่าแตงโม ปัสสาวะหรือเปล่า แล้วคุณพูดแบบนั้นนั่นคือความจริงเหรอ คือโบคิดว่าสังคมน่าจะ คิดเหมือนโบว่าคุณก็ไม่ได้พูดความจริงเหมือนกัน
นั่นน่ะสิฮะแล้วตอนที่คุณโบไปถึงท่าเรือเนี่ยรู้สึกยังไงครับ
พอโบไปที่ท่าเรือโบก็รู้โบก็ รู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
อุ้ยแล้วออกมาพูดแบบนี้นี่ไม่กลัวเหรอฮะ
ขอบคุณที่ที่ที่พูดคำประโยคนี้ออกมา คนไทยทุกคนก็ต้องดูแลทุกๆคนอยู่แล้วโบเชื่อว่า มัน เราไม่ทิ้งกันหรอก
โอเคครับแล้วที่มีข่าวออกมาว่าคุณสนิทกับคุณปอหรือว่าภรรยาคุณปอเนี่ยยังไงฮะ
โบไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือ เป็น น้องเขยอะไรที่ปอบอะไรไม่ไม่ได้มีตรงนั้นนะคะอยากจะเคลียร์ตรงนี้ค่ะ
ครับผมอ่ะสุดท้ายมีอะไรจะพูดไหมฮะ
ทุกคนควรที่จะพูดความจริง ทุกคนควรจะได้รับความยุติธรรมไม่ว่าเขาจะยากดีมีจนฐานะยังไง ฐานะทางสังคมเป็นยังไงทุกคนควรได้รับความยุติธรรมถึงแม้ว่าเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วก็ตามค่ะ